เด็กเอ๋ยเด็กน้อยโอ๊ยทำไมครูต้องให้คัดลายมือตอนปิดเทอมด้วยอ่ะ
<laughs> ก็เอาไว้ฝึกสมาธิยังไงล่ะถ้าเราเขียนภาษาไทยถูกเราก็จะเข้าใจในรูปแบบตัวอักษรนะ
โอ๊ยทำไมมันยากจัง
โถคัดไทยง่ายจะตายไปเสร็จแล้วเนี่ย
ไหน แก่นแก้วยังเขียนไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นต้องเขียนเลยพิมพ์เอาง่ายกว่าไม่เมื่อยด้วย
เราควรภูมิใจในอักษรไทยนะเมฆเพราะมีไม่กี่ประเทศที่มีอักษรเป็นของตัวเองน่ะ
ปู่ครับปู่นี่หินอะไรหรอครับมีรอยเต็มเลย
อ๋อเขาเรียกว่าศิลาจารึกไงล่ะ
แล้วมันเขียนว่าอะไรล่ะคะ
เขียนเรื่องราวสมัยสุโขทัยอย่างหลักศิลาเนี่ยเป็นที่มาของตัวอักษรไทยที่พ่อขุนรามคิดค้นขึ้น
โอ้ถ้าไม่มีพ่อขุนรามแล้วก็คงไม่มีตัวอักษรใช้นะคะ
ใช่แล้วจ้ะตัวอักษรไทยเป็นมรดกของคนไทยเข้าใจไหมเมฆ
ครับ เข้าใจแล้วว่าเราจะต้อง
เอ้ยเฮ้ย
เอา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 
จักรจี้จักรจี้จักรจี้
อย่าทะเลาะกันสิหลาน
เฮ้ย เฮ้ย เจ้า
อืมเอาอุ้ย
เมฆถ้ากลับมาไม่ได้เราจะทำยังไงอย่าไปเลย
ฮะ อ๋อลืมไปเธอมันยายขี้กลัวนี่นา
ฉันไม่กลัวซะหน่อยจะไปก็ไปสิ
เย่ถึงแล้ว ฮะนี่มันศิลาจารึกนี่
เมืองสุโขทัยรัชกาลพ่อขุนรามคำแหงมหาราช
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษนะคะเจ็บมากไหม
โอ้เจ้าเป็นใครกันน่ะ
ว้าวนี่มันหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับ
ถูกแล้วพ่อขุนรามคำแหงมอบหมายให้ข้าเป็นคนแก่ตัวอักษร
แล้วมันเขียนว่าอะไรเหรอคะ
มาข้าจะอ่านให้ฟังนะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้าศกปีมาแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ แลใส่ลายสือไทยลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ เอ๊ะ นั่นคือสิ่งใด ใบลานหน้าตาชอบกลนั่นและยังตัวอักษรอีก
อุ๊ยไม่ไม่มีอะไรนี่คะ
นั่นแสงประหลาดจากเจ้าแมวคือสิ่งใด ผู้เจ้าเป็นใคร
แก่นแก้วไปเร็ว ไปก่อนนะครั ขอบคุณที่อ่านให้ฟังนะครับ บ๊ายบาย
โอ้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พวกเจ้าจะไปไหนพวกเจ้าอยู่ไหน
ไม่มีใครเห็นเราแล้วมั้ง
อืม เร็วๆสิ เดี๋ยวกลับไปไม่ทันนะ
เออเออเอาเอาอย่าทะเลาะกันสิ
ไหนใครทะเลาะกันไม่มีนะครับใช่ไหมตะวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อดีแล้วล่ะ
คุณปู่คะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้ปอมี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศกปีมาแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใครใจในใจและใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ แปลว่าอะไรเหรอคะ
แปลว่าพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ตัวหนังสือไทยแบบที่จารึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เท่ากับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด แปลว่าเรามีตัวอักษรไทยใช้มาต้อง เจ็ดร้อยสามสิบแปดปีแล้ว
อืม ใช่แล้วล่ะหลาน <laughs>
ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถ้าไม่มีตัวอักษรก็คงไม่มีตัวหนังสือไทยที่จะเขียนไดอารี่ในวันนี้ต้องขอบคุณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมากนะครับ
ปู่จะตั้งกระดิ่งเอาไว้ตรงนี้นะเวลาใครมีปัญหาก็มาลั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวปู่จะมาดูแลเอง
ทุกคนไปกันเลย
อ้าวพวกเองมาช่วยข้าจับโจรหน่อย แล้วตามข้ามา
เมฆเมฆ นี่ไงล่ะ กระดิ่งที่พ่อขุนรามคำแหงตั้งเอาไว้เวลาประชาชนจะมาร้องทุกข์
เย่เย่จะได้เข้าไปในวังแล้ว